ล่าสุดนี้เนี่ยทางตัวแฟนๆนะครับอยากให้ค่าย YG นั้นพิจารณามากขึ้นสำหรับคลิปตัดต่อนะครับศิลปิน เนื่องจากในเคสของลิซ่าที่ถูกพูดออกมาในตอนนี้นะครับทำให้รู้เลยว่าตัวศิลปินนะครับก็ได้มีความรู้สึกไม่สบายใจเมื่อได้เห็นเคสเหล่านี้
오! 어, 달곰아, 괜찮아.
กับการที่ลิซ่าเนี่ยโดนคลิปตัดต่อนะครับนำเสียงของเธอนั้นไปใส่ในคลิปของหมาคนอื่นนะครับที่มีรูปร่างคล้ายกับดันกอม สวัสดีนะครับทุกคน เชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยที่ติดตาม Blackpink มานานนะครับจะเคยเห็นคลิปนี้สำหรับคลิปนะครับที่มีน้องหมาเนี่ยรูปร่างคล้ายกับดันกลม แล้วก็ถูกใช้สายจูงนะครับลากไปกับพื้น พร้อมกับมีเสียงของลิซ่านะครับบรรยายประกอบไปด้วย เอาจริงๆเนี่ยคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เราเห็นมานานกันมากหลายปีแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่เคยรู้เลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปจริงหรือคลิปปลอมนะครับ ถึงขนาดนั้นเนี่ยพอได้มีแฟนคลับใหม่ๆเข้ามานะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยก็ยังคงไม่หายไปไหน ยังคงเป็นคลิปที่หมานะครับโดนลากแล้วก็มีเสียงลิซ่าเนี่ยอยู่ด้านหลัง และยังคงเป็นแบบนี้มาหลายต่อหลายปีนะครับ แฟนคลับที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ยังคงเห็นคลิปนี้นะครับกับเสียงลิซ่าอยู่เรื่อยๆ จนปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยคิดว่ามันเป็นคลิปจริงมาแล้วนะครับ จนเมื่อมาถึงในเมื่อวานก่อนนี้นะครับวันที่สี่สาว Blackpink เนี่ยมาไลฟ์ด้วยกัน ในที่สุดเนี่ยความจริงที่ถูกเก็บไว้มาหลายต่อหลายปีนะครับก็ได้เปิดเผยขึ้น เนื่องจากว่าลิซ่านะครับได้ยกหัวข้อหรือว่า topic นี้เนี่ยมาพูด เพื่อบอกให้ทุกคนนะครับรู้เกี่ยวกับความจริง แล้วก็รู้ว่าเธอเนี่ยรู้สึกยังไงนะครับกับคลิปนี้
항상 있거든요. 그
음.
약간 말치즈인데 약간 산책하기 싫어서 이렇게 땡겨다니는 그 말치즈 있어요.
달곰인데?
아,
헐!
네. 그러면서 아니 저 아 닌 데 <laughs>
아 니에요. 리사는 달곰이 산책시킨 적 없어 요.
저 지금 아니에요. <laughs> 저 항상 억울한 거예요, 그거.
달곰이
นี่นะครับ และนอกจากนั้นที่แฟนๆแปลมาได้เนี่ย เธอนั้นก็บอกว่า เธอนั้นนะครับรู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจมากๆ คือในคลิปนี้นะครับไม่ใช่ดันกอมแน่นอน แต่ว่าเสียงเนี่ยเป็นเสียงของลิซ่าจริงนะครับ แต่ในคลิปนั้นไม่ใช่เธอ ในส่วนของคอมเมนต์แฟนชาวต่างชาตินะครับ ต่างก็ตกใจกันมากๆ เนื่องจากเคยเห็นคลิปนี้นะครับถูกแชร์หลายต่อหลายครั้ง ไม่ว่าจะโดยแฟนคลับนะครับใน YouTube หรือว่า Twitter หรือว่า IG จนมาในวันนี้นะครับวันที่ลิซ่าเนี่ยมาบอกความจริง จึงรู้นะครับว่าไม่ใช่ลิซ่าในคลิป ก็สำหรับลิซ่าเนี่ยเธอน่าจะเก็บเรื่องนี้นะครับมานานมากแล้ว ในที่สุด finally นะครับเธอก็พูดออกมาสักที ก็ทำให้เหล่าแฟนๆนะครับรู้ความจริงกันไปทั่วหน้าเลย และนอกจากนี้ในส่วนของบลิงบางคนนะครับที่เพิ่งรู้ความจริงเนี่ย นอกจากจะมีบางส่วนที่ช็อกแล้วนะครับ ก็ยังมีบางส่วนเนี่ยที่ไม่พอใจมากๆ ที่ศิลปินที่เขาชอบนะครับมาโดนเรื่องแบบนี้ เพราะว่าจากที่เขาสังเกตนะครับเรื่องนี้เนี่ยน่าจะทำให้ลิซ่านั้นไม่สบายใจมาเป็นเวลานาน ถึงแม้ว่าพวกเขาจะดีใจนะครับที่ในที่สุดเนี่ยลิซ่าก็พูดออกมาแล้ว แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องนะครับที่ไม่น่าเกิดขึ้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอยู่ดีนะครับ ในการที่ตัดต่อคลิปของศิลปินนะครับและทำให้ศิลปินเนี่ยเสียหายหรือโดนเข้าใจผิดได้แอดมินก็คาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยจะไม่มีเรื่องแบบนี้นะครับเกิดขึ้นอีกแล้ว ในส่วนของ Jennie กับคุณกรายนะครับในเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เนี่ย MV ก็ออกมาแล้วเช่นกัน สรุปก็คือตัว Jennie นะครับแค่ไปยืนเป็นแขกรับเชิญเฉยๆ เธอนั้นไม่ได้ร้องเพลง มาที่เบื้องหลังเนี่ยเสื้อของ Jennie นะครับก็สวยเซ็กซี่ตรงปกมากๆ เรียกได้ว่าในช่วงนี้นะครับ Jennie เนี่ยทำเอาแฟนๆหัวใจจะวายหลายรอบจริงๆ ต้องมารอดูกันในช่วง comeback นะครับว่า Jennie เนี่ยจะแซ่บขึ้นขนาดไหน คาดว่าเพลงแรกที่ Jennie จะร้องในปีนี้นะครับก็ยังคงเป็น Blackpink เหมือนเดิม ตัว Jennie เองเนี่ยก็น่าจะตื่นเต้นมากเลยนะครับสำหรับอัลบั้มใหม่ ในเมื่อวันก่อนเนี่ยเธอก็ได้มา spoil เต็มเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบลงไปแล้ว เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ